สวัสดีครับ ผม APPVIEW.P ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนวาล์วไอเสียของ เชฟโรเลต Captiva นะครับ
แกะฝาครอบออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นสภาพ ลักษณะที่เห็นนะครับ แล้วก็ส่วนตัว วาล์ว ไอดี ก็อยู่ตรงล่างครับ ตัวนี้ครับเป็นวาล์ว ไอ ดี ไอวาล์วไอเสียก็เป็นตัวนี้ ก็คือสามารถเปลี่ยนได้เลยครับผม ถอดมาแล้วก็ใส่ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม ครับ ถอดมาก็จะเป็นลักษณะนี้ กว่าจะหลุดก็ค่อนข้างแน่นหน่อย อันนี้คือวาล์วไอเสียครับ อันนี้เป็นวาล์วไอเสีย นี่เป็นวาล์วไอดีครับ ก็เปลี่ยนลักษณะเดียวกัน อาการก็จะเป็น P ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ครับ เป็นของไอเสียนะ อันนี้ Chevrolet Captiva ครับ เป็น ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ครับผม ก็ทำการเปลี่ยนครับผม หาอะไหล่แท้หรือเทียบเข้ามาใส่ได้ แล้วก็โค้ดเคลียร์โค้ดก็จะหายไปครับ
อันนี้ถอดเสร็จแล้วครับผมก็จะมีของใหม่เป็นอันบนครับ อันล่างจะเป็นของที่เปลี่ยนครับผม ก็ทำการเปลี่ยนเข้าที่ตำแหน่งเดิมได้เลยครับผม
นะครับ ของใหม่ ก็ประกอบเข้าไป หลังจากประกอบเสร็จ จะเป็นอย่างนี้ครับ ไหนๆถอดแล้วก็มาถอดตัวกรองแอร์เลยครับผม มันเป็นจุดเดียวกัน นะครับ กรองแอร์ครับ ถอดมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่กรองแอร์ใหม่กิ๊ก อันนี้คือเปลี่ยนกรอง เอ่อกรองแอร์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดของไส้กรองแอร์ครับ มีกรองอากาศกรองแอร์ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแกะน็อตสามตัวครับ นี่ครับ สามตัว เข้าตัวริม แล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับสามจุด หนึ่งตัวกลางแล้วก็ตัวริม สามจุดบนของในตัวช่อง เก๊ะ
ก็ทำการเปลี่ยนเข้าที่เดิมครับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ ทางช่องเก๊ะบนเนี่ยครับผม อันนี้คือกองกองแอร์นะครับ ก็ขันน็อตเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามกันจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ